BP Channel วันนี้ครับ พูดถึงฟุตบอลอาเซียนครับ ซึ่งกำลังจะเปิดฉากขึ้นนะครับ ในวันอาทิตย์นี้สำหรับทีมชาติไทยนะฮะเป็นการป้องกันแชมป์ เป็นถ้าได้จะเป็นสมัยที่แปดนะ เราได้แชมป์มามากที่สุดในอาเซียนก็คือ เจ็ด สมัยนะครับ แล้วก็ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สามติดต่อกันด้วยนะครับ ก็ต้องมาดูแล้วครับว่าเราใช้นักเตะในชุดที่ไม่สมบูรณ์เต็มร้อยนะครับ แต่ไม่ถึงกับชุดบีถือว่าเป็นชุดที่เขาเรียกว่าพอน่ารักน่ารุ้นในการคว้าแชมป์นะฮะในชุดนี้เป็นแบบไหนอย่างไรลองไปหารายละเอียดในคลิปเก่าดูว่ามีใครอย่างไรบ้าง แต่ผมกำลังจะพูดถึงชาติคู่แข่ง ในชาติอื่นว่าเป็นอย่างไร หลังจากวันนี้เนี่ย เค บี ยู Sport Poll นะครับได้ออกมาบอกว่าแฟนบอลชาวไทยนั้นมีความมั่นใจว่าเราจะสามารถป้องกันแชมป์ได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มองว่าอินโดนีเซียนะครับคือคู่แข่งที่น่าเกรงขามที่สุดในอาเซียนคัพครั้งนี้นะครับ ผมก็เลยมาเจาะดูข้อมูลว่าทีมชาติอื่นเนี่ยเขาส่งชุดไหนยังไงมาบ้างนะฮะ อย่างทีมชาติเวียดนาม อันนี้ผมมองว่าเขาเนี่ยน่าจะเป็นคู่แข่งเหนือกว่าอินโดนะ เนื่องจาก เวียดนามเนี่ยตั้งใจ กับฟุตบอลรายการนี้อย่างเต็มที่ที่สุดเลย คือปิดลีกนะครับ ให้นักเตะได้มีเวลาเก็บตัวฝึกซ้อมเต็มที่ ใช้นักเตะชุดที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ยังมีนักเตะบราซิล โอนสัญชาติในตำแหน่งแดนหน้าเข้ามาบวกเสริมด้วยหนึ่งคน ล่าสุดก็ไปเก็บตัวที่ประเทศเกาหลีใต้มา สิบ วันนะครับ ก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ ผมมองว่านี่แหละครับเป็นทีมที่น่ากลัวที่สุด ส่วนอินโดนีเซียนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยเขาไม่ได้ส่งชุดฟุตบอลโลกนะครับ ที่มีการโอนสัญชาติทั้งทีม โอนทีมชาตินักเตะดัตอย่างนั้นมาไม่ใช่นะครับ เขาใช้นักเตะชุดที่ดีที่สุดในประเทศนะครับ ผสมกับนักเตะดาวรุ่ง อายุเฉลี่ย ยี่สิบ กว่าปีนะครับ ถือว่าเป็นทีมชาติชุดบีอย่างแท้จริงครับ มีชุดที่เล่นบอลโลกเนี่ยมีอยู่ สองสาม คนนั่นเองนะครับ ในทีมนี้นะถัดมาก็คือ มาเลเซียนะครับ มาเลเซียนี่เขาใช้นักเตะชุดผสมขาดผู้เล่นจากยะโฮดารุนทักซิมนะครับ ซึ่งสำคัญอย่างยิ่งคือไม่มีแกนหลักแล้วแต่ก็ใช้นักเตะที่ดีที่สุดที่เหลือรวมมาคล้ายๆกับเราเหมือนกันนะครับ มาเลเซียแล้วก็ทีมชาติสิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์เนี่ยใช้นักเตะชุดใหญ่เลย ขาดแต่เพียงนักเตะที่ค้าแข้งในไทยลีกโดยเฉพาะ บี จี ปทุมอย่างเงี้ยท่าเรืออย่างเงี้ยพวกตระกูลฟันดี้เนี่ยไม่มานะครับ ไม่เรียกมาไม่ไม่ปล่อยตัว ก็ถือว่าเบาไปเยอะนะครับ เราก็เลยไม่มองว่า จะเป็นคู่แข่งเท่าไหร่ที่เหลือก็มีทั้ง เมียนมานะฮะกัมพูชานะครับหรือว่าลาวเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นแถวสองหน่อยนะครับเป็นทีมเกรด บี หน่อยแต่ว่าพวกเขาใช้นักเตะที่ดีที่สุดครับมาทำศึกครั้งนี้แล้วก็อาจจะเป็นตัวแปร สำหรับตำแหน่งแชมป์หรือว่าการไปเล่นในรอบตัดเชือกได้นะครับประมาทไม่ได้ส่วนทีมชาติไทยเราเดินทาง ไปเวียดนามแล้วก็จะเล่นเกมแรกกับติมอร์เลสเตนะครับที่สนามฮังเตที่เวียดนามในเวลาสองทุ่มตรงนะครับก็ตามหน้าเสือละผมคงไม่ต้องวิจารณ์มากหรอกคือนัดนี้ผมบอกว่าถ้าเรายิงต่ำกว่าสามเม็ดถือว่าฟอร์มตกไม่ว่าจะใช้ชุดใดอย่างไรก็ตามนะครับก็เราอาจจะมีผู้เล่นไม่เต็มศักยภาพในเกมแรกเนื่องจากหลายคนยังติดภารกิจนะครับให้กับสโมสรอยู่ก็แมตช์นี้อ่ะชนะสามแต้มแล้วขอให้ยิงได้ประตูได้เยอะนั่นแหละครับคือจุดมุ่งหมายของทีมชาติไทยส่วนแมตช์ต่อไปเดี๋ยวค่อยมาว่ากันครับ